แคปชั่นวันหวยออก ให้เสียงโดย เอไอไร้อารมณ์ ตอนนี้เรียกพี่ได้ เดี๋ยวบ่ายต้องเรียกท่าน แสดงว่าเราอร่อย โดนหวยกินบ่อยอะคิดดู เงินเดือนเพิ่งออกเมื่อวาน อยู่ไม่นานจ่ายค่าหวย งวดนี้มาม่า งวดหน้าชาบู เจอหน้าให้บอกสวย เจอหวยให้บอกเรา เรียนคณิตไม่เข้าใจ ตีเลขในใจไว้อย่างกับอัจฉริยะ วันนี้ขออนุญาตถูกหวย เพราะอยากเป็นคนสวยที่รวยมาก เก็บรายละเอียดความฝันมาอย่างดี เอาไว้ตีเลขเด็ด หวยกินแล้วเพลียใจ ไม่เป็นไรงวดหน้ายังมี หวยกับความรักเหมือนกันตรงที่ ชอบทำให้เจ็บแต่ไม่เคยเข็ดสักที
คลิปดีมีฮา
ดีมีฮา.